ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ยังเป็นคนวันที่ 17 กรกฎาคม 2527 ตามเดิม แต่ว่าเวลานี้ดึกมากแล้ว มองดูนาฬิกา เห็นเลขเห็นเข็มสั้นถึงหมายเลข 3แต่เข็มยาว ถึงหมายเลข 1ก็แสดงว่า 3 นาฬิกาเศษ ผมนอนตื่นขึ้นเวลาตี 2ลุกขึ้นมาทำจิตให้สบาย ตามแบบฉบับของผม เพราะว่าผมเป็นคนนอกรีดนอกรอย ท่านว่ากันอย่างนั้น นอกรีดนอกรอยของคนขี้เกียจ แต่ว่าอยู่ในรีดในรอยของคนทำงานตามเวลา คำว่าเวลาของผม นั่นก็คือว่าต้องทำงานให้เสร็จ เพราะว่าเกษตรนี้เป็นเกษตรหน้าที่ 4เป็นเกษตรที่ 2หน้าที่ 2ของเกษตรที่ 2คิดว่าวันที่ 17 กรกฎาคมต้องทำให้เสร็จ ทั้งที่ป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นของไม่แปลก ด้วยว่าพระพุทธเจ้า เวลาที่ทรงไปชวนหนัก พระองค์ก็ยังทรงเทศโปรดพุทธบริษัท แต่ว่าผม มีความป่วยไข้ไม่สบายวันนี้รู้สึกว่ามาก มากจนกระทั่งลงรับแขกไม่ไหว ชาวสามพรานมากัน70 คนเศษ ผมก็ลงพบไม่ได้ แต่ถามว่าทำไมจึงบันทึกเสียงได้ ที่การบันทึกเสียงได้ก็เพราะว่า ผม นอนบ้างนั่งบ้าง พอมีแรงนิดหนึ่งก็ลุกขึ้นมาบันทึก สำหรับบันทึกภาพลืมเปิดภาพ ก็ขอให้บอกให้ทราบว่ายังไม่เข้าเรื่อง เรื่องที่จะเข้าต่อไปในวันนี้ ก็คือว่านิพพานมีสภาพไม่สูญ นี่ก็มาวัดความเลวของผมอีก ผมก็เลวตามเดิม ความจริงผมเลวเรื่องนี้มานาน ได้ว่าฟังหลายๆคนพูดกัน แม้แต่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาท่านก็พูดกัน ว่านิพพานศูนย์ และตำราที่ผมเรียน ก็นิพพานศูนย์ ผมก็เลยแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทว่านิพพานศูนย์ และเวลาสอนนักเรียนผมก็สอนว่านิพพานศูนย์ เวลาผมเทศผมก็เทศว่านิพพานศูนย์ รวมความว่าผมเลวถึงขั้นเต็มขั้น แล้วต่อมามาศึกษาในพระกรรมฐาน จากพระผู้ใหญ่หลายท่าน ท่านยืนยันว่านิพพานไม่สูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านได้เปิดเผยหนัก หนักกว่าองค์อื่น ก็คือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ สมัยนั้นท่านยังเป็นหลวงพ่อสดอยู่ ยังไม่เป็นพระครูแล้วก็ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าคุณ ผมไปหาท่านท่านก็บอกว่านิพพานไม่สูญ แล้วแถมท่านก็ยังพูดในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ นั่นคือท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้ ผมไปพระนิพพานมา พระนิพพานนี่พระที่นี่พระนิพพานนี่มีร่างกายเป็นแก้วหมด เมื่อผมรับฟังจากท่านอย่างนั้นก็คิดว่าถ้าตัวเป็นแก้วจะเดินจะพูดได้ยังไงนี่ความเลวของผม อย่างนี้คืออันธพาลทั้งโง่ทั้งบอด คือบอดไม่รู้ความจริงของพระนิพพาน แต่ในที่สุดท่านก็แนะนำ ว่าการที่จะรู้จักนิพพานจริงๆเขาทำกันยังไง ก็นำแบบฉบับของท่านมาปฏิบัติประยุกต์กันกับแบบปฏิบัติที่ทำไปแล้ว ผลที่สุดผมก็ไปชนนิพพานตามที่หลวงพ่อสดท่านพูด แต่ในตอนนั้นความมั่นใจมี แต่ความมั่นคงยังไม่มี มั่นใจว่านิพพานมีจริง แต่ความมั่นคงคิดว่าคนอย่างเรา จะสามารถปณิพพานในชาติใดชาติหนึ่งได้หรือไม่นั้นไม่มี โดยมีความรู้สึกตัวว่าตัวเลวจริงๆมีความเลวมาก ต่อมา เมื่อความมั่นคงของจิตเกิดขึ้น หลังจาก ตายจริงๆวาระที่สาม ไปพบนิพพานจริงๆจึงได้มีความมั่นคงของจิต ว่าถ้าชาตินี้เราไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ละความพยายามชาติใดชาติหนึ่งก็ต้องไปได้แน่ เหมือนกับเราเดินทางไกล เราเดินทางไกลถ้าเราไม่ละการเดิน วันนี้ถึงตรงนี้เราพัก หายเหนื่อยมีกำลังมีทุนแล้วก็เดินทางต่อไป เหนื่อยที่ไหนพักที่นั่น พักแล้วหาทุนต่อไปสะสมทุนให้พอกับการเดินทาง เดินไปถึงช่วงไหนหมดทุนก็หยุดที่นั่น สะสมทุนต่อไปข้อนี้ฉันใด แม้การปฏิบัติตนเพื่อไปพระนิพพานก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราค่อยๆสะสมความดีทำลายความชั่ว อันดับแรกทำลายโลภะความโลภก่อนเพราะทำลายง่าย ในเมื่อความโลภค่อยๆลดตัวลง แล้วเมื่อความโลภหมดเราก็ทำลายความโกรธต่อไป เมื่อทำลายความโกรธได้ก็ทำลายความหลงต่อไป ถ้าชาตินี้ทำลายได้ไม่หมด เราก็หวังการทำลายชาติหน้าต่อไป เพราะว่ามีความมั่นใจว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ แล้วผมก็จะขอคุยให้พวกคุณฟัง ในเมื่อจบเรื่องต่างๆนี้แล้ว อานิสงส์ของมโนมยิทธิเมื่อจบไปแล้วจะคุยถึงประวัติของผมที่เคยตายมาแล้วหลายครั้ง การตายหลายครั้งเป็นของดี ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงนิพพานว่าทำไมนะท่านจึงบอกกันว่านิพพานศูนย์ ความจริงผมก็โง่ต่อไป คิดไม่ถึงว่าคนโง่ประเภทนั้นมี ไอ้ผมน่ะโง่มาแล้ว และโง่คนเดียวไม่พอ สอนให้ลูกศิษย์ลูกหาโง่ด้วยว่านิพพานศูนย์ แล้วก็เทศน์บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมีความเข้าใจว่านิพพานศูนย์ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ผมก็โง่ตามท่านโง่ ใครจะโง่ผมไม่ทราบ เพราะผมอ่านหนังสือนั้นไม่รู้ว่าใครเขียน แต่ครูสอนนักธรรมของผมท่านก็เลยเอามาสอนผมเหมือนกันผมไม่โทษว่าท่านโง่ เพราะว่าท่านสอนตามหนังสือ การจะเห็นนิพพานเป็นของยากบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท พึงเข้าใจตามนี้ว่าร่างกายของคนและร่างกายของสัตว์ มีความหยาบกว่าผีมาก คำว่าผีก็หมายถึงสัมภเวสีบ้างอสุรกายบ้าง เปรตบางจำพวกที่เบาอย่างปรัตโตปชีวีเปรต พวกนี้ก็มีร่างกายบางกว่าเรา คนหรือสัตว์ ถ้าผีหรือเปรต หรืออสุรกายไม่ต้องการให้เห็น คนไม่สามารถจะเห็นได้เลย แต่ว่าเขาสามารถจะเห็นคนได้ที่แสดงว่าเราหยาบกว่าเขาตาของเราใช้อะไรไม่ได้ มาพูดถึงผีก็ดีอสุรกายก็ดีเปรตก็ดี ก็มีร่างกายหยาบกว่าเทวดา ถามว่าเทวดาชั้นไหน ผมก็ต้องตอบว่าตั้งแต่พรหมเทวดาขึ้นไป ท่านมีร่างกายละเอียดกว่าผี ท่านพวกนี้ถ้าว่าท่านไม่ต้องการให้ผีเห็น ผีไม่สามารถจะเห็นท่านได้เลย แล้วสำหรับเทวดาก็มีร่างกายหยาบกว่าพรหม พรหมมีร่างกายละเอียดกว่า ถ้าพรหมไม่ต้องการให้เทวดาเห็นเทวดาก็ไม่สามารถจะเห็นได้เลย สำหรับพระอริยเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ที่ไปนิพพานแล้วมีร่างกายละเอียดกว่าพรหม ถ้าไม่สามารถจะพรหมเห็นพรหมก็จะไม่สามารถเห็นได้เลย นี่ตามคุณสมบัติร่างกายแต่ละฝ่ายมีความละเอียดและหยาบไม่เสมอกัน แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาขอพูดเรื่องลีลา การปฏิบัติพระกรรมฐาน จะเป็นในรูปไหนก็ตาม ย่อมมีผลเสมอกัน คือว่าถ้ามีจิตสะอาดพอ คำว่าจิตสะอาดพอนี่ต้องมีทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญา ศีลดี สมาธิดี ปัญญาดี แล้วตัดความตระหนี่ได้ นั่นคือไม่มีความโลภ ทั้งหมดนี้ถ้าดีจริงๆแล้วต้องดีท่านขั้นโลกี ถ้าดีขั้นโลกีขนาดต่ำ ก็สามารถถ้าจิตสะอาดขั้นนี้สามารถจะเห็นเทวดาได้ แต่ไม่สามารถจะเห็นพรหมได้ ถ้าผู้ที่ปฏิบัติมโนวิธิหรืออภิญญา ก็ไม่ สามารถจะไปสวรรค์ได้แต่ไม่สามารถจะไปพรหมได้ ท่านที่ฝึกทิพคุยานในด้านหลักของวิชาสาม ก็สามารถเห็นได้แค่เทวดาไม่เห็นพรหม ถ้าจิตสะอาดกว่านั้น มีความเข้มแข็งในสมาธิดีกว่านั้น เป็นกำลังฌานทรงตัวตามเวลาสมควรไม่มากนัก สำหรับท่านที่เจริญในหลักสูตรของวิชาสาม ได้ทิพคุยานกำลังจิตเป็นฌาน สามารถจะเห็นพรหมได้แล้วพูดกับพรหมก็ได้ ท่านที่ได้มโนยิธิมีกำลังเป็นฌาน ฌานเข้มแข็ง สามารถจะไปเขตของพรหมได้ ทีนี้ท่านที่มีความสามารถมีจิตสะอาดมีความเข้มแข็งจิตสะอาดตามอันดับ อย่างต่ำ เฉพาะเวลาสะอาดเท่าพระโสดาบันขึ้นไป สะอาดเท่าขั้นพระโสดาและสกิทาคา อย่างนี้ หากว่าท่านเจริญแบบที่กุยานในฝ่ายของวิชาสาม ท่านสามารถจะเห็นนิพพานได้ หากว่าท่านที่ฝึกมโนมยิทธิก็สามารถจะเห็นนิพพานได้ และเข้าเขตนิพพานได้ โดยเฉพาะที่ท่านฝึกมโนยิทธิเข้าเขตนิพพานได้แต่ว่าไม่สามารถจะนั่งเล่นนอนเล่น ในวิมานที่นิพพานได้ แต่ว่าถ้ากำลังใจของท่านเวลานั้นสะอาดถึงที่สุด เวลานั้นไม่มีกังวล ไม่มีความโลภก่อจิต ไม่มีความโกรธไม่มีความหลง หรือไม่มีราคะความกำหนัดยินดีในโลก ถ้าอย่างนี้จิตสะอาดอย่างนี้เฉพาะเวลา เวลานั้นถ้าจะเข้าเขตนิพพานได้แล้วก็เข้าไปในวิมานได้ สามารถนั่งเล่นนอนเล่นได้อย่างเป็นสุข นี่บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมที่รัก ความจริงเรื่องของพระนิพพานนี่มีตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส แต่ได้ว่าคนเห็นนิพพานมีไม่ใช่ไม่มี แต่คนเห็นนิพพานจริงๆท่านไม่ค่อยจะพูด ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านรำคาญ รำคาญบรรดานักปราชญ์ที่ไม่เอาไหน ทำตนเป็นศาสดาแต่ว่าจริยาใช้อะไรไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรว่าถือตำราเป็นสำคัญ ฉันอ่านตำราเก่งก็แล้วกัน ดีไม่ดีก็ทำลายพระพุทธศาสนาเสียด้วย ที่ว่าทำลายพระพุทธศาสนาก็นั่นหมายความอ่านไปอ่านมา หนักๆเข้าก็หมดความเชื่อถือ เลยไม่เชื่อตำรา พระพุทธเจ้าเทศว่าการตายแล้วเกิด ท่านก็ใช้อารมณ์ของท่านทำความตายตายแล้วไม่เกิด ตายแล้วมีสภาพสูญ พระพุทธเจ้าบอกว่าสวรรค์มีนรกมีท่านก็บอกว่าไม่มี รวมความว่าท่านทำลายความดีของคนทั้งโลก เพราะคนคิดว่าถ้าตายแล้วมีสภาพสูญ ก็ไม่ต้องทำความดี ชาตินี้จะเลวแสนเลวยังไงก็ได้ นี่ความวุ่นวายของโลกก็จะเกิดขึ้นเพราะนักปราชญ์ประเภทนี้ และอีกประเภทหนึ่ง สวรรค์ไม่มีนรกไม่มี พรหมไม่มีเทวดาไม่มีอะไรก็ทั้งนั้นแหละ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าตายแล้วไม่มีจุดลงโทษ ก็เลยทำแต่ความชั่วก็ได้ใครมีกำลังมากก็ข่มเหงคนมีกำลังน้อย คนมีอำนาจมากก็ข่มเหงคนมีอำนาจน้อย คนมีอาวุธมากก็ข่มเหงคนมีอาวุธน้อย รวมความแล้วโลกทั้งโลกไม่มีความเป็นสุข และก็พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไง ในพระไตรปิฎกเล่มหนึ่ง ในวินัยปิฎก เปิดขึ้นไปก็เจอนรกที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เอาแค่เล่มเดียวก็พอ พระพุทธเจ้าทรงตรัสยืนยันสวรรค์ยืนยันนรกพรหมโลกทั้งหมดที่เรารู้นี่รู้จากพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก็เคยเทศน์ไปบอกว่าเคยไปแสดงโปรดพระพุทธมารดา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก และวิมานวัตถุพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไปเยอะ อันนี้แล้วก็ทรงยืนยันอย่างพระโมคคัลลาเนี่ยเป็นอัครสาวก ก็สามารถท่องเที่ยวไปนรกและสวรรค์นำข่าวสารมาบอกชาวบ้านที่เป็นญาติ ว่าญาติของท่านมีความทุกข์ต้องการให้ช่วยแบบนี้ ญาติของท่านมีความสุขเพราะผลความดีอย่างนี้เป็นต้น อันนี้องค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยัน แล้วก็อย่างในเรื่องของท้าวสักกะคือพระอินทร์ เช่นท้าวมหาลีสงสัย ว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศเรื่องท้าวสักกะคือพระอินทร์ อย่านึกสงสัยว่าพระพุทธเจ้าเห็นเองรู้เอง หรือฟังใครเขาพูดมา ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันกับท้าวมหาลี ว่าท่านไม่ทราบไม่ใช่ทราบแต่เรื่องท้าวมหาลีอย่างเดียว บุญญกรรมที่ท้าวมหาลีทำเพราะอะไรจึงได้เป็นขอโทษ ไม่ใช่รู้ไม่รู้แต่เรื่องของพระอินทร์อย่างเดียว แล้วพระอินทร์ทำความดีอะไร จึงเป็นพระอินทร์มีสมบัติขนาดไหนบ้างพระองค์ก็ทรงทราบ จึงได้นำมาถึงเรื่องราวของพระอินทร์ทั้งหมด อย่างเรื่องของพระมหากัสสป แต่ความจริงผมนำมาพูดนี่เป็นเรื่องย่อๆนะ นิดๆพระมหากัสสปนี่เป็นพระที่ถูกเทวดาต้มและตุ๋นหลายครั้งหลายวาระ เพราะว่าท่านชอบเข้านิโรธสมาบัติ ฉะนั้น เทวดาเมื่อออกจากนิโรธสมาบัติคนทำบุญมีอานิสงส์มาก เทวดาจึงได้ย่องมาทำบุญแทนคนเสีย นี่รวมความว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยัน และก็ท่านที่ห่มผ้ากาสาวพัสบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณร คนอื่นเขาจะไปยังไงแต่ช่างท่านอย่าไปสนใจ สำคัญพวกเรา อย่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ และก็แนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผู้มีคุณ ที่เลี้ยงเราให้มีชีวิตอยู่ได้เข้าใจความดีของพระพุทธเจ้า อย่าทำให้ท่านหลงผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ กรรมของท่านนอกจากจะชั่วตัวคนเดียวก็หาไม่ ยังทำลายความดีคืออกตัญญูไม่รู้คุณความดีของญาติโยมพุทธบริษัทที่ท่านเลี้ยงมา ทำให้ท่านหลงผิดเข้าใจผิดท่านต้องลงอบายภูมิ คือนักบวชเรานี่ท่านเลว เมื่อทำให้บรรดาญาติโยมลงอบายภูมิด้วย จะดูตัวอย่างพระเทวทัต พระเทวทัตได้ปัญญาห้าในตอนต้น แต่ในที่สุดตอนท้ายท่านกลายเป็นคนเลว ก็พาพรรคพวกลงอเวจีเป็นแถว ท่านมหากบินและปิลภิกขุ นี่ก็เหมือนกันตัวท่านเลวก็ทำให้แม่และน้องสาวลงอเวจีด้วย ยังอาจจะมีคนอีกหลายคนพระอีกหลายองค์ที่เคารพในท่านปฏิบัติตามท่าน ซึ่งท่านทำลายพุทธศาสนาทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่าง ติดในลาภสักการะติดในความเป็นใหญ่ที่มีบริษัทบริวาร ก็รวมความว่าท่านลงอเวจีแต่ผู้เดียวไม่พอ ท่านก็เลยชวนแม่กับน้องอาจจะมีคนอื่นหลายคนลงอเวจีด้วย ฉะนั้นเรื่องการเข้าใจในการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ขอทุกคนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี่ นำไปแนะนำทุกคนให้มีความเข้าใจ การพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราทำกันได้แล้วอาตมาเนี่ยรู้สึกอายญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่ และก็ที่อื่นที่ท่านมาปฏิบัติกัน ทุกคนที่มาปฏิบัติกันได้เนี่ยไม่ถึง4 วัน ได้เบื้องต้น จะเป็นเบื้องต้นหรือเบื้องปลายก็ตามก็ถือว่าความรู้ที่นี่ เป็นความรู้เป็ดๆเท่านั้น ไม่ใช่วิเศษวิโสอะไรมากนัก เพียงว่าพอให้เข้าใจคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิสูจน์คำสอนพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ นั่นก็คือทำดีไปอยู่สุคติทำชั่วไปสู่ทุคติ เราก็ใช้ทิพกุญาณก็ได้ ใช้จุตูปปาติญาณ ความจริงจุตูปปาติญาณนี่ก็คือทิพกุญาณเองแต่มีความเข้มข้น สามารถรู้สภาวะของคนและสัตว์ ที่ตายแล้วไปไหนอยู่ที่ไหนไปสวรรค์หรือไปนรก และนอกจากนั้นยังจะรู้อีกว่า คนและสัตว์ ก่อนจะเกิดคนนั้นก่อนเกิดมาจากไหนสัตว์ตัวนี้ก่อนเกิดมาจากไหน อย่างนี้เขาเรียกจุตูปปาติญาณ เราทำกันได้กระจุ๋มกระจิ๋มกระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ยังสามารถพอรู้ได้แก้สงสัยไม่ใช่วิเศษวิโส ที่สองเจโตปริยญาณ ญาณตัวนี้ก็คือทิพยญาณเองรู้วาระน้ำจิตของคนอื่น ดูกระแสจิตเขาสุขหรือเขาทุกข์เขาสะอาดหรือเขาสกปรก อันนี้เรารู้ได้อีกเหมือนกัน แต่ว่าต้องพยายามฝึกดูจิตของตนให้เข้าใจชัด จิตของปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ก็เป็นจิตที่เสือสีเป็นสีเนื้อเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ไม่สะอาดไม่ผ่องใส จิตของคนที่ได้ปฐมฌาน จะมีอาการเหมือนแก้วเคลือบจะต้องฌานละเอียดเหมือนกันแก้วเป็นเนื้อแก้วลึกลงไปประมาณสัก 25% จิตของคนที่ได้ฌานที่สองจะเป็นแก้วลึกลงไปประมาณ 50% จิตของคนที่ได้ฌานที่สามละเอียด จะเป็นแก้วทั้งดวงแต่มีการเล็กๆอยู่มีแกนเล็กๆอยู่ตรงกลาง จิตของคนที่ได้ฌานสี่จะเป็นแก้วทั้งดวงสะอาดมากแต่ทั้งหมดนี้ไม่มีประกาย ถ้าจิตของพระโสดาบัน จะเป็นประกายไปประมาณ 25% นี่ดูจิตฝึก ถ้าจิตของพระสกิทาคามีจะเป็นประกายเข้าไปประมาณ 50% จิตของพระอนาคามีจะเป็นประกายทั้งดวงแต่มีแกนข้างใน ถ้าจิตของพระอรหันต์จะเป็นดาวทั้งดวงไม่มีแกนเลย อันนี้เป็นสภาพของการดูจิต ที่มีกิเลสและไม่มีกิเลสสกปรกมากและสกปรกน้อย ฉะนั้นพอได้ยินชื่อคน หรือว่ารู้เรื่องราวของคนเห็นหน้าคนให้ดูจิตก่อน อย่าไปดูหน้าดูตา ฟังเสียงอันนี้ไม่แน่นอน คนมีกิเลสอย่างพวกเราเราโกหกได้ แต่ว่าจิตของคนโกหกไม่ได้ ถ้าจะดูความสุขความทุกข์ของจิต ความจริงถ้าแยกไปเป็นหกผมขอย่อเป็นสาม คนมีทุกข์มากจิตสีดำมาก มีทุกข์น้อยจิตสีดำน้อย หมายว่าเจือจางจางลงไป ถ้าคนมีความสุขเพราะอามิสมากจิตมีสีแดงมาก หากคนที่มีความสุขจากอามิสน้อยมีสีแดงน้อยเป็นสีแดงน้อยนี่สีของจิต แต่คนมีจิตสบายๆไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ดีหรือไม่ดีจิตเป็นสุข มีจิตสีขาว อันนี้เป็นจิตของปุถุชนคนธรรมดา ก็วิธีน่าสังเกต เจโตวิริยานี้ก็น่าจะฝึกฝนกันเข้าไว้ เป็นก็เป็นการดูจิตของเราเองว่าสกปรกมากหรือสกปรกน้อย ถ้าสกปรกมากพยายามแก้ไขสกปรกน้อยจะได้ไม่มีความประมาทในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่อย่างนั้นเข้าใจว่าตัวดีไว้เสมออันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ควรจะฝึก ความรู้ทั้งหมดนี้ผมพูดตามแนวแห่งการศึกษาตามหนังสือ แต่วิธีการปฏิบัติจริงๆเขาให้ถามพระพุทธเจ้าตรง ถ้าจะถามว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพบได้ยังไงอันนี้ฝึก ต้องทำก่อน อย่าไปพูดกับคนที่เขาไม่เคยทำอะไรเลย คนที่ไม่เคยปฏิบัติไม่เคยทำอะไรเลยจิตเข้าไม่ถึง ก็เหมือนกับคนที่ไม่รู้จักน้ำปลาและสุรา เวลานี้สุราและน้ำปลาสีคล้ายกัน ถ้าเขาเคยดื่มแต่สุราแล้วบอกน้ำปลาเค็มเขาจะไม่เชื่อ เขาเคยกินแต่น้ำปลาไม่เคยดื่มสุราแล้วบอกว่าน้ำปลา ถ้าเราบอกน้ำปลาเราบอกสุรามันเมาไม่เค็มน้ำปลาเขาก็ไม่เชื่อ ถ้าเขาเคยกินทั้งสองอย่างเขาจะรู้ทั้งสองรส นักศึกษาที่ศึกษาแต่หนังสือ ฟังเขาเล่าว่าไม่พบความจริงอันนี้เราจะไปเถียงกับเขา คำว่านักศึกษานี่ไม่ได้หมายถึงศึกษาในมหาวิทยาลัย หมายถึงว่านักศึกษาฝ่ายธรรมะผมพบมาเยอะ มีหลายท่านชอบพูดถึงเรื่องนิพพาน สมัยผมเป็นนักเทศน์ เขาจะขอให้เทศเรื่องนิพพานไล่ไปเลยมาคุยไปคุยมาถามว่าศีลห้าครบหรือยังเขาบอกว่ายังไม่ครบ อันนี้ถือว่าจิตยังตกอยู่ในเขตของอบายภูมิ ก็คุยกันไม่ได้เอาละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายบรรดาญาโยมพุทธบริษัท คาเศษหน้านี้สัญญาณบอกเวลาบอกหมดแล้วก็ขอหยุดก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี